สวดภาวนานะครับ พี่น้อง ทราบไหมครับว่าในพระศาสนาจักรคาทอลิกเรามีวันฉลองแม่พระกี่วันครับ มีใครทราบไหม กี่วันครับพลมารีตอบเลยครับ มีหลายคนบอกว่าหลายวันใช่ไหมมีหลายวัน หลายวันเอาวันแรกนะครับก็คือวัน ตั้งแต่วัน8 กันยาวันอะไรครับ แม่พระวันเกิด14 สิงหาครับ15 สิงหา แม่พระ รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณวันไหนอีกครับ
พระลูกประคำ
แม่พระลูกประคำวันที่อะไหรครับ
7 ตุลา
วันที่อะไรตุลาครับ7 ตุลาคมนะครับแม่พระแห่งลูกประคำศักดิ์สิทธิ์8 ธันวาแม่พระปฏิสนธินิรมน แม่พระรับสารนะครับ26 มีนาแม่พระมหาทุกข์นะครับ เดี๋ยวไล่ไปไม่จบมีเยอะนะครับ แม่พระฟาติมาแม่พระประจักษ์ที่เมืองรุดอัครวิหารของเราฉลองวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่11 กุมภาพันธ์ ครับก็ในพระศาสนาจักรเรานะครับเรามีความเคารพและนับถือแม่พระตามที่เรา พูดมานะครับก็ถูกทุกข้อนะครับไม่ใช่ให้ข้อสอบนะครับถูกทุกข้อก็คือเราให้ความสำคัญและก็ศรัทธาต่อแม่พระ แต่วันนี้อยากจะบอกว่าความศรัทธาที่เรามีแต่ต่อแม่พระนี้นำเราไปหาใครครับ ต้องนำเราไปหาใครบุคคลที่สำคัญที่สุดกว่าแม่พระเสียอีกก็คือ เราจะต้องเมื่อมองดูแม่พระเมื่อเราสวดภาวนาจะต้องยกจิตใจขึ้นหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งแม่พระเป็นคนกลาง ให้เราได้ภาวนาและคิดถึงพระเยซูคริสต์เจ้า บางคนบอกว่าคาทอลิกเรานับถือใครแม่พระหรือพระเยซูเจ้า เราต้องตอบกันได้ว่าเรานับถือพระเยซูเจ้านะครับผู้ซึ่งเป็นพระเจ้าของเราแต่อาศัยแม่พระเป็นแม่ของพระเจ้า ทำให้เรา จะสามารถเข้าถึงพระเยซูคริสต์เจ้าได้ง่ายขึ้น นะครับ คิดว่าพี่น้องคงจะ มีความศรัทธาต่อแม่พระ ก็อย่างที่เห็นเรามาสวดสายประคำในทุกๆคืนเรามีความศรัทธาและเชื่อมั่นว่าผ่านทางคำเสนอวิงวอนของแม่พระพระเป็นเจ้าจะทรงสดับฟังเราอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าขอแม่พระได้ทูลเสนอต่อพระเยซูคริสต์เจ้าจะได้อวยพระพรสำหรับครอบครัวนะครับเหล็กฟ้าใส ขอให้กิจการและรุ่งเรืองและก็อวยพระพรสำหรับเราทุกคนที่มาสวดภาวนาขอให้ ชีวิตของเราและครอบครัวของเราเต็มไปด้วยพระพรของพระเป็นเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด